ข่าวภาคค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สาม พฤษภาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ สามเหลี่ยมมหากาฬของโซชา โดยระยะหลังมานี้นะผมข่าวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังพยายามเดินหน้าจะคว้าตัวเจดอนซานโชดูเหมือนจะมีความคืบหน้าไปมากนะฮะจนสื่อเมืองนอกต่างพากันฟันธงแบบไม่กลัวหน้าแหกเลยว่าซีซั่นหน้าซานโชจะย้ายมาสวมเครื่องแบบของผีแดงอย่างแน่นอน และถ้าหากว่าได้ตามนั้นจริงนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะมีสามเหลี่ยมในแดนหน้าที่น่ากลัวสำหรับทุกทีมและมันอาจจะมากพอที่ทำให้กลับมามีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อีกอย่างเต็มตัวอีกครั้งนะฮะ เนื่องจากเวลานี้ในตำแหน่งอื่นๆนั้นอาจจะพอบอกได้ว่าแม้จะไม่สมบูรณ์แบบแต่ก็แข็งแกร่งพอตัวอยู่ทีเดียว โดยนายลูกอมโอเล่กุนนาร์โซชานะผมผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสำคัญเป็นอย่างมากกับการเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวเลือกสุดท้ายในพื้นที่สุดท้ายของสนามในช่วงตลาดนักเตะฤดูร้อนครั้งต่อไปและกุนซือชาวนอร์เวย์คนนี้ก็มีความต้องการอย่างชัดเจนที่จะให้ทีมเซ็นสัญญากับซานโชมาจากดอร์ทมุนด์ให้จงได้ โดยสตาร์วัย ยี่สิบ ปีคนนี้อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้หลังจากทำไปทั้งหมด สิบเจ็ด ประตูและก็อีก สิบเก้า แอสซิสต์ทั้งที่เพิ่งลงเล่นไปเพียงแค่ สามสิบห้า นัดเท่านั้นให้กับต้นสังกัดในเยอรมนี และหากย้อนไปนะผมผลงานของซานโชในฤดูกาลก่อนนั้นก็จะเห็นว่าผลงานของเจ้าตัวนั้นดีขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้ได้รับความสนใจจากบรรดาสโมสรชั้นนำทั่วทั้งยุโรปและตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นจุดหมายปลายทางที่เป็นไปได้มากที่สุดเลยก็ว่าได้ เวลานี้กูรูในวงการฟุตบอลต่างก็มั่นใจว่าซานโชนั้นจะเข้ามาผนึกกำลังนะฮะกับมาคาร์แรชฟอร์ดและอองโตนี่มาซิยานในฤดูกาลหน้า โดยเฉพาะแรชฟอร์ดนั้นออกจะมีท่าทีที่พอใจเป็นอย่างมากที่ได้เห็นเพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษคนนี้ย้ายมาอยู่ด้วยในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดและจะเป็นการเติมเต็มความฝันของทั้งโซชาและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะมีแผงแนวรุกที่ดีที่สุดทีมหนึ่งของโลกเลยทีเดียว แต่ข้อเสียเปรียบมันก็มีอยู่ที่ยังจะดูเป็นปัญหาก็คือสุดท้ายแล้วแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษ ยี่สิบ สมัยจะได้เล่นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าหรือไม่ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีใครให้คำตอบได้อย่างชัดเจนนะฮะจนกว่าจะได้รู้ว่าฟุตบอลลีกจะกลับมาแข่งขันกันได้อีกหรือไม่และถ้าได้จะเป็นช่วงไหน โดยสัญญาปัจจุบันของซานโชนั้นยังคงมีไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง และมีรายงานมาว่าทีมเสือเหลืองต้องการค่าตัวนะฮะลดหย่อนลงแล้วหรือประมาณ แปดสิบเก้า ล้านปอนด์นะผมสำหรับแลกกับการปล่อยตัวดาวรุ่งที่ดีที่สุดในวงการในฟุตบอลณเวลานี้ ทั้งนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะผมเตรียมพร้อมจะมอบค่าเหนื่อยเป็นเงินก้อนโต เพื่อโน้มน้าวใจให้เจ้าตัวนั้นยอมย้ายมาอยู่ด้วยไม่เพียงแค่นั้นยังจะมอบเสื้อหมายเลขเจ็ดซึ่งเคยมีตำนานของสโมสรหลายคนนะฮะ ที่เคยใส่มาแล้วไม่ว่าจะเป็นเอริกคันโตนาเดวิดเบคแฮมหรือคริสเตียโนโรนัลโด ล่าสุดก็เป็นชายน้อยอาเดซิซันเชสปีกชาวชิลีก่อนจะถูกส่งตัวไปอยู่กับอินเตอร์มิลานให้กับซานโชรับช่วงต่ออีกด้วยเพราะฉะนั้นแฟนบอลของยักษ์ปรับของเมืองแมนเชสเตอร์นะผมเตรียมต้อนรับว่าที่นักเตะใหม่รายนี้กันได้เลยครับในเวลานี้ นี่เป็นการพูดถึงซานโชนะผมว่าดีลนี้ถ้าเกิดว่าสำเร็จขึ้นมาจริงๆแล้วล่ะก็เขาจะเป็นสามเหลี่ยมมหากาฬของโซชานะฮะที่มีแต่ทีมไหนก็กลัวกันทั้งนั้นแน่นอนครับในอนาคตอันใกล้นี้ก็ต้องไปรอลุ้นกันนะผมว่าช่วงซัมเมอร์นี้จะจบดีลของซานโชได้ไหมยังไงต้องฝากนะโซชาแล้วก็นะเอชวูดเวิร์ดด้วยกันแล้วกันนะครับช่วยทำให้ความฝันของนักเตะแล้วก็ความฝันของทางแฟนๆผีแดงนะผมเป็นจริงด้วยเถิดสาธุสาธุ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เหลือเชื่อ สี่ ทีมพรีเมียร์ลีกสนคว้าตัวมหาเทพบินบินลินการ์ดจากแมนยู โดยเจสซี่ลินการ์ดนะผมแนวรุกสายแดนซ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจาก สี่ ทีมดังในพรีเมียร์ลีกเลยทีเดียว โดยสื่อฟุตบอลชื่อดังนะผมระบุนะฮะสี่สโมสรดังของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกำลังให้ความสนใจจะคว้าตัวเจสซี่ลินการ์ดมหาเทพบินบินแข้งสารประโยชน์แนวรุกของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทั้งนี้ สี่ ทีมต้องการได้ลินการ์ดคนนี้ไปร่วมทีมนะฮะ ประกอบไปด้วยเลสเตอร์ซิตี้ เวสต์แฮมยูไนเต็ด นิวคาสเซิลยูไนเต็ด และก็เอฟเวอร์ตัน แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นกำลังชั่งใจอยู่ว่าลินการ์ดนั้นถือเป็นนักเตะที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่ของสโมสร และอาจต่อสัญญาเก็บไว้ใช้ขุมกำลังกับทีมต่อไปยามฉุกเฉิน แต่ตัวนักเตะก็ต้องรับสภาพด้วยว่าจะไม่ได้รับการันตีโอกาสการลงเล่นอย่างสม่ำเสมออีกแล้ว สำหรับมหาเทพลินการ์ดวัย ยี่สิบเจ็ด ปีคนนี้กำลังตกอยู่ในสถานการณ์อันแสนยากลำบากกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะนับตั้งแต่ที่ต้นสังกัดคว้าตัวบรูโน่เฟอร์นันเดสโคตรเพลย์เมเกอร์ทีมชาติโปรตุเกสคนนี้มาจากสปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา และทำไปทั้งหมด หก ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด แปด นัดส่งผลให้มหาเทพลินการ์ดคนนี้ต้องหล่นไปเป็นตัวสำรองนะฮะแถมผลงานในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เขาก็ไม่สามารถทำประตูหรือทำแอสซิสต์ได้เลยครับอ่านะผมเป็นว่างานนี้มหาเทพเจสซี่ลินการ์ดบินบินคนนี้นะฮะก็รู้สึกว่าตัวเขาจะมีปัญหาซะแล้วครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะผมว่าปัญหาของเขาจะได้รับการแก้ไขไหมนะฮะ ซึ่งดูแล้วทางโซชานั้นก็อยากจะเก็บเขาไว้เป็นอะไหล่สำรองยามที่นักเตะของเราเจ็บนะฮะต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับผมว่าอนาคตของมหาเทพคนนี้จะเป็นเช่นไรครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ เปิดสถิติฮิมิเนสเห็นแล้วแมนยูควรจะต้องคว้าเขามาร่วมทีมให้จงได้ โดยเปิดสถิติและผมยอดเยี่ยมของราอูล ฮิมิเนสนะฮะดาวยิงของวูฟแฮมตันที่เห็นแล้ว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะเดินหน้าดึงเขาเข้ามาเสริมทัพหลังเจ้าตัวพึ่งแบะท่าสนไปเล่นให้กับสองทีมดังของแดนกระทิงดุกันเลยทีเดียว โดยราอูล คิมิเนสคนนี้นะผมกองหน้าตัวเก่งของวูฟแฮมตันวันเดอร์เพิ่งออกมายอมรับว่าตนนั้นคงยากที่จะปฏิเสธหากมีข้อเสนอจากสโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกลาลิกาสเปนอย่างเรอัลมาดริดหรือบาร์เซโลนายื่นข้อเสนอเข้ามา โดยหัวหอกร่างยักษ์ใหญ่ทีมชาติเม็กซิโกวัย สิบแปด ปีคนนี้ย้ายจากเบนฟิก้าเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบแปด นะฮะซึ่งตอนแรกมาแบบยืมตัวก่อนจะย้ายขาดในปี สองพันสิบเก้า กระทุ้งไปแล้วทั้งหมด สามสิบเก้า ประตูจากการลงเล่นให้กับหมาป่าวูฟแฮมตันรวมทุกรายการ แปดสิบแปด นัดกันเลยทีเดียว ขณะที่ในซีซั่นนี้นะผมฮิมิเนสคนนี้โชว์ฟอร์มไม่อย่างโดดเด่นสุดๆนะฮะคือยิงไปแล้ว ยี่สิบสอง ประตูจากการลงเล่นรวมทุกรายการ สี่สิบสี่ นัดจนมีข่าวกับทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรอัลมาดริดและก็บาร์เซโลนา และนี่ก็คือสถิติของฮิเมเนสที่เห็นแล้วว่าปีศาจแดงควรจะเดินหน้าดึงเขามาล่าตาข่ายในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดให้จงได้จริงใช่ไหม เริ่มจากนะครับผมข้อที่หนึ่ง ประสิทธิภาพในการทำประตูของเขา โดยฮิเมเนสคนนี้ยิงไปทั้งหมด ยี่สิบสอง ประตูจากทั้งหมด สี่สิบสี่ เกมในทุกรายการซีซั่นนี้ โดยในพรีเมียร์ลีกซัดไปทั้งหมด สิบสาม ประตูมาจากลูกมง สาม เท้าขวานะฮะ เจ็ด แล้วก็เท้าซ้ายอีก สาม นั่นแสดงให้เห็นถึงความสามารถรอบด้านในการทะลวงตาข่ายคู่แข่ง โดยดาวยิงจังโก้คนนี้ยิงรวมในพรีเมียร์ลีกไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบหก ลูก แซงหน้าสตีเวน เฟรชเชอร์นะครับที่ยิงให้วูฟแฮมตันมากที่สุด ยี่สิบสอง ประตู นอกจากนั้นฮิเมเนสคนนี้ยังยิงตรงกรอบไปทั้งหมด สามสิบห้า หน ในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้เท่ากับเจมี่วาร์ดี้ของเลสเตอร์ซิตี้ โดยมีแค่สองคนที่ทำได้มากกว่าก็คือกาเบรียลเซซุสของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ยิงไปทั้งหมด สามสิบหก ประตู และโมเมดซาร่าของลิเวอร์พูลที่ยิงไปทั้งหมด สี่สิบสาม ประตูกันเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนฮิเมเนสคนนี้มีค่าเฉลี่ยการทำประตูในลีกได้ที่ หนึ่ง ลูกต่อทุกๆ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นาทีกันเลยทีเดียว ต่อมาข้อที่สอง การทำแอสซิสต์ ฮิเมเนสคนนี้นะผมไม่ได้มีดีแค่เรื่องทำประตูเท่านั้น แต่เขายังเปิดบอลให้กับเพื่อนเข้าไปซัดตาข่ายได้เยี่ยมอีกด้วยหลังทำไปแล้ว สิบ แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ โดยในทัพหมาป่าหัวหอกเม็กซิกันคนนี้แอสซิสต์เป็นรองแค่อาดามาตราโอเล่และก็ซูอัลมูตินโญ่นะฮะที่ทำได้ สิบสาม ครั้งเท่ากัน ขณะที่ในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ฮิเมเนสแอสซิสต์ไปแล้วทั้งหมด หก ลูกนะฮะ โดยในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้ามีแค่โรเบโต ฟิมิโนของลิเวอร์พูลที่ทำได้ดีกว่าเขาที่ เจ็ด แอสซิสต์นอกจากนั้นฮิเมเนสคนนี้ยังสร้างโอกาสสำคัญได้ถึง สิบสอง หนในลีกและผ่านบอลได้ทั้งหมด เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ครั้งกันเลยทีเดียว ต่อมาข้อที่สามนะผมนาทีในการลงสนาม ฮิเมเนสคนนี้ลงเล่นไปแล้วทั้งหมด สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า นาทีในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ หรือคิดเป็นค่าเฉลี่ย แปดสิบห้า นาทีต่อเกม แสดงเห็นมาว่าเป็นนักเตะที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากต่อทีมเลยนะ โดยในทัพหมาป่ามีแค่คอเนอร์โคดี้กับรุยปาทิชิโอที่ลงเล่นเป็นเวลานานมากกว่าฮิเมเนสคนนี้หลังทั้งคู่เล่นไปทั้งหมด สองพันหกร้อยสิบ นาทีกันเลยทีเดียว นี่นะผมก็เป็นการพูดถึงนะฮะสถิติของฮิเมเนสคนนี้ที่เห็นแล้วเด็กผีทุกๆคนนะผมควรจะบอกนะลูกอมโอเล่กังนาโซชาว่าเฮ้ยไปคว้ามาเลยนะจัดมาเลย เพราะฉะนั้นแล้วเอ็ดวูดเวิร์ดนะผมก็ควรจะจัดการให้หน่อยก็แล้วกันนะฮะถ้าไม่อยากโดนเหมือนเหตุการณ์ตอนที่แมนยูนะผมไปถล่มหน้าบ้านลุงเอ็ดวูดเวิร์ดนั่นครับอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นอีกเลยนะฮะ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แข้งแมนยูคุยนักกฎหมายหลังส่อแวววืดโบนัส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะพิษโควิด สิบเก้า โดยเดลิเมลนะผมรายงานมาว่าเรานักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมกลุ่มกันปรึกษาทนายทางการเงินเพื่อขอความเห็นเรื่องการเรียกร้องเงินโบนัส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่กำลังจะหลุดมือไปเพราะเชื้อโควิด สิบเก้า นั่นเอง โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะผมกำลังแข่งขันกับทางเชลซีเพื่อแย่งโควต้าชิงบรุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้า โดยตอนนี้แมนยูอยู่ในอันดับที่ห้าของตารางคะแนนตามหลังสิงห์บลูเพียงแค่สามแต้มทว่าการระบาดของไวรัสนั้นทำให้โปรแกรมพรีเมียร์ลีกต้องหยุดชะงักไป โดยนักเตะของผีแดงจะได้รับเงินโบนัสพิเศษนะครับผม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หากทุกคนร่วมแรงร่วมใจนำทีมไปเล่นแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าได้สำเร็จทว่าการพักซีซั่นเพราะเชื้อไวรัสโควิดนั้นทำให้นักเตะหลายคนในทีม เกิดความสงสัยพลางกันว่ากับเงินส่วนนี้จะทำยังไงดี จำนวนเงิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้รับนะฮะเมื่อรวมกันแล้วจะมีมูลค่าทั้งสิ้น ห้าสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันสี่สิบ ล้านบาทแน่นอนว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะสูงมากเลยทีเดียวและหากฤดูกาลนี้ถูกตัดจบโดยที่ทีมไม่ได้มีโควต้า top four นะฮะทั้งที่ยังมีโอกาสสู้ทุกคนจึงคิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรมเลยทีเดียวนั่นทำให้เหล่านักเตะในทีมนะปรึกษากับทนายนักกฎหมายที่เชี่ยวชาญเรื่องการเงินมาว่าพวกเขาจะทำอย่างไรกับเงินส่วนนี้หากเกิดกรณีเลวร้ายที่ลีกต้องตัดจบกระทันหันและทีมของนารุอมโอเล่กันนาโซชาต้องจบซีซั่นที่อันดับที่ห้าอย่างไม่ควรจะเป็น ทั้งนี้อีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เกิดการดำเนินการด้านกฎหมายมาจากลีกเอิงฝรั่งเศสที่ประกาศตัดจบฤดูกาลปัจจุบันไปแล้วและมอบตำแหน่งแชมป์กับโควต้าฟุตบอลยุโรปนะฮะตามอันดับตารางในปัจจุบันนั่นเองอ่านะผมเป็นว่างานนี้นักเตะผีแดงทุกๆคนนะครับผมก็ส่อแววจะไม่ได้เงินโบนัสนะฮะซึ่งจริงๆแล้วมีโอกาสที่จะลุ้นอยู่นะครับผมเพราะทางพรีเมียร์ลีกนั้นจะกลับมาแข่งขันกันให้จบนะฮะในฤดูกาลนี้เขาบอกว่ายังไงก็ต้องให้จบให้จนได้ไม่มีทางอื่นให้เลือกแล้วประมาณนี้นะครับก็อาจจะไปเตะที่สนามกลางก็เป็นได้นะฮะก็ต้องรอดูข่าวสารกันต่อไปว่าเขาจะเป็นยังไงกันต่อไปนะฮะในการเตะพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับ และนี่นะผมก็เป็นสรุปข่าวรวมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นนะฮะขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะขอบคุณมากๆเลยครับ